นี่แหละครับ ถ้าเราหมักดินดีนะครับ ต้นก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็แข็งแรงมาก ไม่ต้องกลัวพวก โรคพวกแมลงเลยนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนวันฝนตกนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเคลขจีนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการย้ายกระถางนะครับ จะยกตัวอย่างเช่น การย้ายกระถางเคลต้นนี้นะครับ คือบางทีเพื่อนๆซื้อจากร้านขายต้นไม้นะครับ ก็จะย้ายจากกระถางเล็กไปกระถางใหญ่เนี่ย บางคนพอย้ายปั๊บเลี้ยงไป ใบเหลือง ต้นไม่โตนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีให้ดูนะครับ คือ ผมจะปรุง ดินหมักดินในกระถางก่อนนะครับผมคือทำให้เพื่อนๆดูเลย การหมักก็จะใช้เวลามาสัก 15 วันขึ้นไปนะครับกำลังดี เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกเราเตรียมกระถางที่เราจะใช้ย้ายนะครับผม ตัวนี้ผมใช้เป็นกระถาง 15 นิ้วนะครับ เนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดประมาณ 15 นิ้วนะครับ ก็ใหญ่พอสมควรเลย ถ้าเราย้ายเจ้าเคลเนี่ย ก็สามารถแบบรอให้มันโตแล้วเราสามารถเก็บทานได้เลยนะครับ ผมไม่ต้องย้ายไปกระถางใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ผมจะ ใช้ เศษใบไม้นะครับ ตัวนี้ผมมีเป็นใบก้ามปูนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าสามารถหาได้ในพื้นที่เลยนะครับ สำหรับผมเนี่ยมันมีคนขายใบก้ามปูนะครับ ผมก็สามารถนำมาใช้ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเนี่ยก็สามารถกวาดเศษใบไม้ได้นะครับ ไปหาจากสถานที่ต่างๆถักกวาดเองมาก็ได้เลย ส่วนอัตราส่วนผมไม่มีนะครับผม เดี๋ยวผมจะเทลงในนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆกะดูนะครับว่า ผมใส่ไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมใส่ไปประมาณ 1/5 ของกระถางนะครับ คือพวกใบก้ามปูพวกนี้นะครับ เวลาที่เราซื้อมาเนี่ย มันจะผสมพวกกิ่งก้านอะไรต่างๆมาด้วยนะครับ เวลาที่เรามาทำดินหมักอะ่ะ เราไม่ต้องใส่กาบมะพร้าวเลยก็ได้นะฮะ เพราะว่าพวกกิ่งพวกเนี้ย มันจะไม่ย่อยสลาย 100% แล้วมันจะ เป็นทำให้ดินโป่งอ่ะทำให้มีอากาศมีออกซิเจนใน ดินนะครับผม โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปคืออันนี้คือสำคัญแล้วก็ง่ายมากๆ เชื่อว่าทุกคนหาได้นะครับ นี่ ก็คือ มูลวัวนะครับผม ก็มีขายตามร้านเกษตรทั่วๆไปเลย หรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ก็สามารถไปหาซื้อที่ คอกวัวได้เลยนะครับผม ก็จะง่ายมากเลย สำหรับคอกวัว เอ้ย พูดผิด สำหรับขี้วัวนะครับ ผมจะใส่ไปครึ่งกระถางเลยนะครับผม ก็ประมาณสัก 50% นี่นะครับผม เป็นขี้วัวแห้งนะครับที่ซื้อมาจากร้านเกษตรทั่วๆไปนะครับ ร้านขายดินปลูกอะไรพวกเนี้ยก็ใส่ไปเท่านี้เลย จากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราพยายามคลุกเจ้าขี้วัวเนี่ยกับตัวใบไม้แห้งพวกอินทรีย์วัตถุให้เข้ากันดีนะครับโอเคผมก็จะเอาแค่ประมาณนี้นะครับผมทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมจะเอาดินนะครับห่มตัวปุ๋ยหมักของเราเนี่ยทับไว้เลยนะครับผมไม่ให้พวกแมลงอะไรมาไข่มาทำให้มันเสียนะครับทำให้มันเหม็นอ่ะก็คือใช้ดินห่มไปเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ดินอะไรก็ได้นะครับจริงๆแล้วอันนี้คือผมจะใช้เป็นดินเก่านะครับนี่สังเกตดูยังมีรากของพืชผักของเราอยู่เลยนะครับเนี่ยอันนี้คือดินเก่าหรือถ้าไม่มีดินเก่าก็สามารถใช้เป็นดินถุงตามร้านขายทั่วๆไปเลยนะครับใช้ได้เหมือนกันสำหรับดินนะครับผมจะใส่ทับให้เต็มไปเลยนะฮะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนผสมของเรามีแค่3อย่างเองนะฮะแต่ว่านะครับต่อจากนี้เราจะยังย้ายเจ้าเคลต้นเล็กเนี่ยลงไปในกระถางไม่ได้นะครับคือผิดเลยหลังจากนี้เราต้องคอยรดน้ำปุ๋ยที่เราจะหมักในกระถางที่เราทำเมื่อกี้นี้นะครับก็คือให้ความชื้นอยู่ที่ประมาณสัก 30-50% ก็ได้คือเรากะเอาอะไม่เอาเปียกชุ่มแต่ให้มันชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับก็เอาง่ายๆก็คือเราเอาไปวางตรงที่เรารดน้ำต้นไม้เลยแล้วเราก็รดไปเหมือนกับเรารดน้ำต้นไม้เลยนะครับมันก็จะมีความชื้นให้ทุกวันทุกวันทุกวันจุลินทรีย์เขาก็จะทำงานทุกวันทุกวันทุกวันนะครับผมไม่ต้องไปขุดไม่ต้องไปคุยนะครับปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเลยเดี๋ยวมันจะเกิดจุลินทรีย์แล้วก็เกิดความร้อนความอะไรนะครับก็หมักทิ้งไว้ประมาณสัก 15-30 วันนะครับคือที่บอกเนี่ยก็คือ 15 ขึ้นไปเนี่ยก็คงใช้ได้แล้วแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือครบ 30 วันนะครับก็คือ 1 เดือนนั่นเองหลังจากครบ 1 เดือนเนี่ยเราก็ใช้พวกเล็กๆแบบนี้นะครับผมพรวนให้มันคุ้ยคุ้ยคุ้ยเราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยว่าปุ๋ยหมักที่มันอยู่ในกระถางเนี่ยมันจะไม่มีความร้อนแล้วซึ่ง กลับกันถ้าเราเอาตัว กระถางเล็กเนี่ยย้ายไปกระถางใหญ่ตอนนี้เลยเนี่ย ปุ๋ยหมักเรามันจะเกิดความร้อนนะครับร้อนมากแล้วทำให้ ต้นไม้ของเราเนี่ยเหลืองแล้วก็ไม่โตนะครับ วิธีนี้ผมถือว่าเป็นวิธีที่ ง่ายและดีมากนะครับเดี๋ยวผมจะขอพูดในเชิงทฤษฎีนิดนึงนะครับผม ด้วยธาตุอาหารของมูลวัวนะครับก็ไม่ได้สูงมากไนโตรเจนจะสูงที่สุดนะครับผมฟอสฟอรัสก็จะรองลงมาส่วนโพแทสเซียมก็จะน้อยสุดใช่ไหมทีนี้เราก็มีพวกใบไม้แห้งกิ่งไม้นะครับไปเสริมธาตุฟอสฟอรัสก็จะทำให้ธาตุอาหารหลักนะครับผมเพียงพอต่อต้นไม้ที่เราปลูกนะครับอย่างผมเนี่ยปลูกไม้กินใบเป็นหลักนะครับผมปลูกผักนู่นผักนี่นะครับก็เน้นไนโตรเจนนะครับ ก็ใช้ได้เลย และที่ผมบอกว่าใส่ขี้วัวไปสัก 50% ของกระถางนะครับคืออย่างที่บอกครับมูลวัวไม่ได้มีธาตุอาหารมากนะครับฉะนั้นเราใส่ไปเยอะๆเลย ใส่ไปเยอะๆแล้วก็จะมีจุลินทรีย์ใน มูลวัวเนี่ย มันได้รับความชื้นนะครับมันก็จะทำงานทำงานทำงาน สุดท้ายมันก็จะย่อยแล้วก็มีธาตุอาหารเยอะแยะมากมายนะครับทำให้ต้นไม้เราเจริญเติบโตได้ดีนะครับ โอเคครับจากที่ฟังมามากแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ เอากระถางที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่า สภาพมันเป็นยังไงหลังจากที่ผ่านไปประมาณสัก25วันนะครับประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะฮะ ตัวนี้เป็นกระถางที่เราทำเมื่อกี้นะครับผม ส่วนนี้ เป็น กระถางที่เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วนะครับนี่ดูเลย อันนี้ผมพรวนมันแล้วนะพรวนมันแบบคลุกเคล้าให้มันเข้ากันแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะร่วนซุยแบบว่าเหมาะแก่การปลูกต้นไม้มากๆเลยนะครับผม แล้วก็ไม่มีความร้อนแล้วนะครับจากแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ คือแบบเนี้ยประมาณ 2-3 วันแรกเนี่ยเอามือล้วงเข้าไปนะครับผมโอ้ย ร้อนมากร้อนจริงครับ แต่ว่าแบบนี้คือเย็นละแล้วก็สามารถปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับ เนี่ยดูมันร่วนซุยแล้วก็ มีพวกใบไม้กิ่งไม้ อะไรแบบนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าอินทรีย์วัตถุช่วยให้มีช่องอากาศในกระถางเรานะครับผม ทำให้รากต้นไม้เนี่ยสามารถชอนชัยไปได้แบบ ทั่วกระถางนะครับสามารถหาอาหารได้ดีอ่ะ โอเคครับในเมื่อเรามีปุ๋ยหมักดินหมักในกระถางเนี่ย ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะย้าย เจ้าตัวเคลในกระถาง6นิ้วเนี่ยลงไปที่กระถาง15นิ้วนะครับผม สำหรับเคลตัวนี้ก็ยังไม่ได้โตเต็มที่นะในกระถาง6นิ้วเนี่ยวิธีการเอาออกจากกระถางก็ง่ายๆนะครับ เอานิ้วสอดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็พลิกนะครับผม เปิดขึ้นมา นี่เห็นไหม รากเขาจะเดินดีมากเลย อันนี้คือยังไม่เจริญเติบโตเต็มที่นะครับผม ซึ่งดินตัวเนี้ยเป็นดินชุดเดียวกันกับอยู่ในกระถางตัวนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็แหวกทางให้เจ้าเคลน้อยก่อนนะครับนี่อย่างนี้ เวลาที่เราย้ายต้นเคลนะครับเราพยายามให้ ดินนะครับผม จมโคลนไปเลยนะครับ จมโคลนแต่ไม่จมยอดนะคือให้มันลงลึกๆไปเลย ต้นจะได้แบบไม่ยืดเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวระวังเทียบดู ขนาดนี้คือโอเคแล้วนะครับ จากนั้นก็กบเลยนะครับผม นี่ แทบไม่ต้องกดนะครับผมอย่ากดแรงแนะนำคืออย่ากดต้นเดิมแรงนะครับผม มันจะทำให้มันแน่นเกินไปนะครับแล้วก็รากเดินได้ช้านะครับ นี่ แค่นี้คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นเดี๋ยวเราเอา2ตัวนี้นะครับไปวางใกล้ๆกันเลยเวลาที่เรารดน้ำเคลต้นนี้นะครับแล้วเราก็ต้องรดน้ำให้ความชื้นกับ กระถางปุ๋ยหมักของเราด้วยประมาณสัก 15-30 วันนะครับเราก็ย้ายต้นเคลต้นเล็กลงไปในนี้ได้นะครับผมก็เป็นวิธีที่ ผมคิดว่าง่ายมากเลยนะครับผมไม่ต้องไปทำแบบเป็นบ่อหมักนะครับเราหมักก็หมักเสร็จในกระถางเลยย้ายต้นไม้ก็ย้ายในกระถางเลยอย่างนี้นะครับผม นี่นะฮะผมก็ได้ย้ายเจ้าเคลกระถางนะครับขึ้นมาไว้ที่แปลงปลูกแล้วนะครับ ตัวแปลงปลูกผมเนี่ยมันจะมีสแลนกับ พลาสติกกันฝนนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับเนี่ยฟ้าครึ้มเพิ่งตกมาเมื่อกี้นี้เลย ผมก็จะย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับ เวลาที่เรารดน้ำเนี่ยเราก็จะ รดเหมือนกันเลยนะครับรดเจ้าตัว กระถางที่เราปลูกเคลด้วยแล้วก็รดกับกระถางที่เราหมักปุ๋ยไว้ด้วยนะครับผมพอถึงระยะเวลาเราก็เอาเคลย้ายเข้ามาในนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูนี่นะครับเป็นเคลที่ผมปลูกไว้ นี่คือแบบเอาไว้กลางแจ้งเลยนะครับผมโดนแดดทั้งวันเลยแต่ว่า ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็ต้นแข็งแรงมากๆเลยนะฮะ อันนี้ผมย้ายได้ไม่กี่วันนะครับผมเนี่ยประมาณ 3-4 วันนะครับ เนี่ย ยัง ดินเดิมยังเป็นแบบเนี่ยแยกชั้นอยู่เลยอันนี้ดินเดิมอันนี้ดินใหม่นะครับผม แล้วก็มีพวกเศษไม้ต่างๆนะครับผมดีมากๆเลย ส่วนพวกที่ยังไม่ได้ย้ายครับผมอย่างที่บอกว่าผมหมักปุ๋ยไว้นะครับผมเนี่ย ผมเอามือเข้าไปล้วงนะครับก็ ไม่มีความร้อนแล้วก็จะอุ่นๆนิดนึงนะครับผม ก็พร้อมย้ายได้แล้วนะครับผม นี่แหละครับ ถ้าเราหมักดินดีนะครับ ต้นก็จเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็แข็งแรงมาก ไม่ต้องกลัวพวก โรคพวกแมลงเลยนะครับ ต้นไหนมี หนอนมีอะไรเนี่ย เราก็แค่หยิบออกนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีใดๆเลยนะฮะ ส่วนโซนนี้นะครับ ก็จะเป็น โซนเคลกระถาง 6 นิ้วนะครับผมสำหรับแบบพร้อมย้ายลงกระถางใหญ่หรือว่าจะปลูกลงดินก็ได้นะครับ นี่ก็จะมีหลายต้นที่แบบว่าพร้อมส่งแล้วนะครับผม อันนี้ผมจะขายอยู่กระถางละ 80 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อก็ เข้าไปสั่งได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่าผมไม่ได้ใช้มุ้งครอบนะครับ ไม่ได้ใช้มุ้งครอบเพื่อกันแมลงนะครับ ที่ผมอยากจะบอกก็คือ ถ้าเราปรุงดินดีนะครับ ต้นไม้จะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ไม่กลัวแมลงนะครับผม แต่ที่ผมกั้นด้วยสแลนพวกเนี้ยสแลนเศษเหลือๆพวกนี้นะครับ ผมเอามากั้นเพราะว่า นกเยอะมากนะครับ นกเนี่ยเขาจะชอบจิกกินนะครับ ผม จิกแบบ จิกไปจิกเล่นไปเรื่อยนะครับทำให้ ใบเคลเสียหายอย่างมากเลยนะครับ โอเคครับ ก็เป็นไงกันบ้าง อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ที่มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม เพราะบางคน ซื้อต้นไม้มา แต่ว่าย้ายไปกระถางใหม่ แต่ว่าใบเหลืองแล้วก็ต้นไม่โตนะครับ เพราะว่าเราใส่มูลสัตว์ไปโดยตรงนะครับ มันก็จะเกิดความร้อน เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านการหมักมาก่อนนะครับผม วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ออกจะง่ายนะครับ โอเค ถ้าคลิปนี้มีสาระก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเผื่อผมมีความรู้ใหม่ๆเนี่ยก็จะได้เอามาแจ้งเตือนเพื่อนๆเป็นคนแรกเลยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ